ตีมาลีตีติด Thank you so much, baby. Yeah. Okay, thank you, thank you. My name is ใหม่พัชรีฮีใหญ่ อ้าวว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 ้าว My name Wow Wow Where you come from? England. Yeah. Huh? What's your name? What's your name? Mountie. Mountie, yeah. Huh? Wow. My name is ใหม่พัชรีฮีใหญ่ Yeah. Big Boss หมอลำซิงรวมสมัยเดาเงียบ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  ว้าว อยู่ฟังมุกคอยบ่ โอลินอยู่ฟังมุกแล้ว เออ Yeah, welcome to Thailand หมอลำซิงรวมสมัย U C concert ใหม่พัชรี thank you so much, baby. Yep. อ้าว แม่นบ่ ฮะบ่แม่นอันนี้บ่เอาไม่เป็นการทักทายกันไหมเราก็ยังทักทาย แล้วว่า เราเราเราใส่หอดหมกอยู่นี่แล้วแล้วว่าเราทักทายลาลาก็เลยทักทายแล้วกลับโอเค thank you. โอ้ thank you so much, thank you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  หลายๆเด้อแม่นยังล่ะซุปนี่ก็ได้ ว่ากูสิบอกกอกเน็กซะเนาะ กินเหล้าก็สิเมาก็บ้านก็ม่วงเพิ่น เอาหีมึงมาบ่ายก่อน เปลี่ยนกันบ่ายเออตีออกมา มา คิดว่ากูบ่ใจติ มึงเจอคนหยาบสองพันสิบสามแล้ว เอาออกมาแต่แม่ เฮ้ย เป็นแต่หีเหม็นให้ เมาปันนี่เป็นแต่รักษาหีของบ่กลุ่ม เมามาแล้วอย่า หีเคี้ยวเด้อ อย่าอยากสีผัวคนเด้อ ถือลูกปืนเขาเด้อ เออ สีผัวเจ้าของนะเนาะมีผัวเจ้าของแม่ โอ้ยคนผู้จบผู้งามจังไหนมาเมาคักเมาเนี่ยแต่มากับผู้ใด มากับผัว ใช่ละผัว โอ้ย แม่งกูได้เมียรุ่นนี้กูก็เผาหำเจ้าของทิมซะแล้ว ก็สิเมาคักเมาแหน่บ่เมื่อนตรงเมื่อนตา ก็สิบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมียงบ่จะ โอ้ยจับมือเลย โอ้ยจับหีนั่นละ จับหี โอ้แฟนคลับกูก็สิมีประมาณนี้ล่ะ ซุ่มเว้าเมาแน่แล้วก็เว้าบ่รู้เรื่องนะจักหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่กับทุกคนหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมคะ โอเค ดีมากบุ้ยตุกติ๊กหน่อยมาถ่ายรูปเร็วลูกเดี๋ยววันนี้ปกติทีมงานถ้าเกิดว่าไม่พัชรีลงไปแล้วสิถ่ายรูปกับพี่กับน้องแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตงดถ่ายรูปกับทุกคนนะคะเพราะว่าไม่สิไปงานที่สองนะคะอยู่ในเมืองอุบลเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวส่งต่อกับทีมงานของเฮานะคะมอบข้อมูลข้อมูลสื่อนานาเวทีสู่พี่สู่น้องบ่ว่าจะเป็นน้องสร้างไกสอนนะคะน้องนุชปิยวันนะคะลูกสาวหล่าลูกไส้หล่าไม่พัชรีในช่วงนี้ แมนค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ทีมงานใหม่พัชรีอาจจะได้มาเต็มวงเต็มโชว์มามอบข้อมูลคำเตือนด้านหน้าเวทีให้พี่ให้น้องตาลสุมสุภูสุขคนเอาทุกคนยกสองขาหน้าขึ้น เอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่สองสี่ห้าเจ็ดแปดสิบสองเขาบอกว่าบนหลายสายเงาบนหอดหยอดเกี่ยวจังได้เอี่ยวมาหาพอหาแม่ในมือนี่นะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณไปยังทีมงานผู้จัดด้วยนะคะที่ให้โอกาสทีมงานได้มากราบรับใส่พี่รับใส่น้องในมือดีเงาเงากันไปในช่วงนี้ขออนุญาตเปิดตัวลูกไส้ไม่ปัสลี เอารถตีรถตีรถตี เอ้าเปิดตัวศิลปินมันจะต้องยิ่งใหญ่อย่างไรเด้ โอ้โห เอาเจ้าเฝ้าจับมือ
ดนตรีนี่จะให้ข่อยเฮ็ดจังใดนี่
เจ้าก็เต้นยวดตัวเนาะ
เอาไม่กันนะ
เอามาจานดนตรี โอ้สงสัยบ่มีโตชงแม่นบ่
ข่อยปวดแอว
มึงไม่เห็นอย่างมาก็ปวดแอว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
โอ้ ย เด็กหน่อยเฮ็ดมันก็สิเป็นตะบ้องอยู่ละผู้เฒ่าเฮ็ดมันเลยเป็นตะขี้เดียดนะโลด อย่างอะ
ข่อยท่านเลยเดาเจ้าอยู่
เอาก็ยังไม่ได้ว่าอย่างนี้ล่ะ อันนี้ลูกไส้ไม่ปัสลีจะจกดักกู อันนี้ลูกไส้ไม่ปัสลีค่ะทักทายพี่น้องตุกติกหน่อยหมอยลามดาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัส ดีครับ พี่น้องว่ามึงจะมาหาตัวพี่ตัวน้องหลายพี่น้องตานสุมเบิ้งโทรทัศน์เบิ้งพัดลมเบิ้งตู้เย็นเบิ้งห้องน้ำเบิ้งเฟซบุ๊กเบิ้งเพจเบิ้งตอกตอกฮู้จักเบิด โอ้ยหมานหมานหมาน พี่น้องว่าผัวมึงสลับว่าเป็นลูกมึงขออนุญาตแก้ข่าวกันแล้วกันค่ะตุกติ๊กหน่อยนี่คือลูกไส้ไม่พัสลีนะคะอีพ่ออีแม่เป็นอย่างคือว่าสิไม่เป็นลูกไส้ติมันก็สิเป็นลูกไส้กูตัวมันดูดนมกูเนาะ เจ้าดูดนมไปมันบ่
คอยไม่ได้ดูดนมเจ้า
เอาเจ้าดูดหยัง
คอยดูด
ผู้ใดสอนเจ้าเว่าผู้ใดสอน อ่ะ ผู้ใดสอนเจ้าเว่าผู้ใดสอนเจ้าว่าโอ้เอาเว่าน้อหัวมวนค่ะบ่เว้ากับบ่ได้หัวบ่เอาผัวกับบ่ได้ฉี่เป็นของธรรมดาพี่น้องก่อนไปหนามาหลังขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันค่ะ บ่แมนบ่เมื่อนี้ขึ้นตะเวนแน่ผู้ใดมาท่านกับท่านเด้อผู้ใดมาบ่ท่านก็ไปเจอกันในอุบลวันนี้สองงานขอบคุณค่ะ จ้าค่ะคุณแม่ จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะแม่นหยังหลายใหญ่โอ้ ไม่เห็ดมาดีแต่เออเออเออ เงินบาท โอ้ย ซุ่มหมีเขียวเฮ้ย เออทายมาเลยเด้อผู้สาวเด้อ จ้า แต่แต่แหกปากร้องเพลงกับเมียไปแห้งแล้ว ยังนี่มาใส่ข่อยท้ายรูปอีกอยู่ ไม่อยากหูแต่ผู้ใดมันเป็นผู้ก่อตั้งคนแรกดิ เออ โอ้ย จังไหนฉี่เต้าผู้ใดมาเหม็นแต่ตุ๊กติ๊กน้อยไปยังตุ๊กติ๊กน้อย ฮะ เห็นมานี่พี่น้องมาถาเบิ้งบางหนาหลายตา บักลาจะไปใส่ลูก ฮะ โอ้ไปกินน้ำเออเออไปไปสันไปกินน้ำเดี๋ยวขออนุญาต
เราจะไปหาเบียร์กินเด้
นี่เดเบียร์ไหม หัวก็เปิดว่างั้น เออเอาไปสลองกึบบังดูเอาไปสเฮิบกึบเฮิบกึบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออเอาไปสละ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 อ่าสละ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 มาเดี๋ยวข่อยจมมดหน่อยเอาไป เบิ้งข่อยสิจมมดหน่อย ข่อยเลี้ยวเบิ้งตาเดียวข่อยก็ออก เบียร์ที่ดีคือ เบียร์ฟรี เรา เราฟรีกินได้เบิดมือ เราซื้อเบิดมือเขามากิน โอ้ จากทีมงานทวีผลเป็นว่าคะนี่ เป็นบอกโอ้มีหอดซองกาด อ้าวสวัสดีปีใหม่เอานั่งรับพรรับสันเด้อเอายกสองขาหนาคืน มื่อนี้ก็ได้มาตุ่มมาโฮมกันแล้วบอกว่าสิเป็นพี่น้องอำเภอ ตาลสุมพี่น้องบ้านไก่เลี้ยนเคียงพี่น้องอุบลราชธานีสุบูสุคนพร้อมด้วยทีมงาน ทวีผลเศร้า กลับมามาเล่มมาเต็ม กลับมักมวนแสดงสดเออได้มาตุ่มมาโฮมกันแล้ว สู่เอาคลิปไม่พัสลีไปลง สู่ได้เป็นสิบสิบล้าน ให้กูเบียร์ลังเดียว เออ ไม่ได้ว่ากันหรอก เขามาใจใจแล้ว ไม่พัสลีมันใจแล้ว ญาตินะพี่น้องว่าใจแล้ว พวกเจ้าใจบ่ ยังเนี่ยไม่มองเนี่ยเออเจ้าไม่มอง สวัสดีปีใหม่คุณใหม่พัชรีและผู้จัดการตุ๊กติ๊กน้อยหมอยลามดาก เอาบ่มีแต่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆจากช่องมะเลมมาเต็ม <laughs> มาเล่มมาเต็มและมักมวนแสดงสดกันเมาแล้ว อย่าไปหากินเมาแล้วอย่าไปหาล่อฉี่ผู้เบ้าตาลสุมนะจ๊ะ อันนี้มันก็ว่ากันไม่ได้ เพราะว่าความมีแหงมันบอกใกล้ป่านี่ไผ
วังวังหนึงนี่เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าอ่านแล้วแล้วเจ้าก็พลิกแล้วเจ้าก็เปิดซ่องแม่นบ่
เออคอยเปิดซอยด้วยว่ามันมี บอกคอยพี่เบิ้งซื้อว่าเอ๊ะอย่างนี้นี่บ่น้อคอยว่าคอยบ่ได้สงสัยดอกเออหัวหน้าทวีผลมาแล้วมาเต็มหยังก็บ่ต้องไปคิดหยังหลาย คอยบ่ได้เป็นคนเห็นแก่เงินบ่นั่นดอก เออเปิดซอง ด้วยรักและห่วงใยจากเจ๊เจี๊ยบโลงสีโพเจริญตาลสุม หนึ่งพันบาท เอายกสองขนาดขึ้นเมื่อว่าสิเป็นหลายๆทีมงานไม่ปัสลีสีไว้พ่อให้พี่น้องสุบูสุกคนเด้อ บัดนี้ เออเจ้านำปัจจัยมาให้ เป็นปัจจัยหนึ่งพันบาทพร้อมกับเบียร์สิงลังหนึ่งจากทีมงานไทยทอดสดพร้อมกับเจเจี๊ยบลงสีเขา ในวันนี้ เจ้าปอนมา เออและขอให้พี่น้องเด้อทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจ็บยาสะไรความไข้ยาสีเมีย เอ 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 เออเนื่องในปีใหม่มาแล้ว ให้พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกาย แม่บอกหลายเทียเราย่ำให้มึงกินข้าวก่อนขึ้นเรื่องงานมึงสิมากินนมตอนหน้าพี่น้องจังได บัดตอนมาแม่คือป้อนนมมึงแล้ว บักฮาน กินบันไดกับบ่สูงเนี่ยบักหน่อยๆก็ได้มัน มันนมหมดอายุผู้แม่ จ้าทายกันมาเลยทายกันมาเลยผู้สาวมึงไม่ได้ยินบอกจากต้องกูร้องเพลงกูกับเมียพอแห้งแล้ว แม่กับประกาศอยู่ว่าผู้ใดอยากถ่ายรูปก็ถ่ายกันมาแต่ถ้าแม่แหกปากร้องเพลงแม่กับเมียแต่ถ้ากูเดาเงียบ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 จนกูก็เอ็นคอปึ้งจะดังปึ้งมึงยังจะมาใส่กูถ่ายรูปบอกกว่ากูสิเน็กลงไปนี่แล้วเนี่ย เออถ่ายกันมา เว้ยแล้วแล้วในนักดนตรีเห็นตุ้มบอกคอยขั้นอยู่ดักเลย นักดนตรีแล้วสิค่อยแข็ง เอาล่ะโจมเอาลูก เออขอให้พี่น้องบ้านเฮามีความสุขหลายๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงถือว่าสวัสดีปีใหม่พี่น้องตาลสุมเฮานำกันแล้วกันนะคะพี่น้องแม่นหยังใหญ่ โอ้ยมาจังไหนน้องประเทศเนาะ โอ้นี่บอกเจ๊เจี๊ยบป่ะ ว้าวหนึ่งพันบาทมาอีกแล้วจากเจ๊เจี๊ยบ เจ้าคือบ่แบกถอบเขานะไม่ให้ข่อย เจ้าคือว่าจะเป็นเจ้าของร่องสีเจ้าคือผู้แบกสอบเขาไม่ข่อยจักสอบเนี่ย ซุ้มนักดนตรีไม่ได้ซุ้มกินหลายๆไปแวะเอาเนาะโอเคเดี๋ยวข่อยแวะมาหาเจ้าไม่เจ้าคือผู้จ้างข่อยมาเลี้ยงขอบคุณพี่น้องผู้ไปซื้อเขาขายเขาน้ำเจ้าเนี่ย ผู้ใดอยากให้เจ๊เจี๊ยบจ้างมาขอเสียง อ๋อติดต่อทั้งคุณยุ้ยแพ้วบ้าไปแล้วมันบ่ โอ้แต่ว่าข่อยปีนี้ข่อยไม่ได้แล้วเด้อเจ๊จะไปเอาข่อยปีข่อยเจ็ดศูนย์เด้อ มี มีเงินก็ซื้อข่อยไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะคิ้วข่อยเต็ม <laughs> เออ โอ้ยเจ้าจะมาดูถูกข่อยจังไหนเนาะเจ้าสิมาเอาข่อยเป็นแสนเป็นเออเราเขาขวดนอดข่อยก็มาแล้ว ข่อยเห็นหน้าเจ๊เจี๊ยบแล้วข่อยอยากลองผลงานเพลงนี้ให้เล่า เพลงหยังต่อไปก่อนเหรอโอ้ ข่อยอยากร้องเพลงนี้ให้สู้เจ้าฟังป๋าคอยมาเลย ถ้ายังบ่โสดอย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่เหตุบาปบ่ลงอีหลีบ่เป็นสามีผู้ใด ป่าคุยมาเลยจังคบกันแบบสบายลาบ่ลานอนอายดีใจ ให้ไอ้ป่า โค มา สต็อป อันอีนางปอปามนี่มันเตียงหนาให้ยังให้แม่ก็ ล่องพื้นล่องแตบมันบ่อยู่หนาเถอะ
นาเจ้ายื้อแห้ง
Okay. Yeah.
คอยเอาเงินกันเด้อเท้า นี่ครับ ว่ากล้าบอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้องติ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 โอเคเอ้ยสำนี่แหละพันหนึ่งอ่ะค่ะคอยลองสามข้าวก็ได้พันหนึ่งแล้ว เจ้าแต่งโดนๆเด้อเอ้ยเอาเพลงอย่างอีก อาม่า ประโยคละพัน ฮะ ให้คอยเด้าบ่ ขอบคุณครับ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 สองพัน อาม่าสองพันเอ้ย อ่าจับมือแล้วอันนี้พันที่สาม อ๋อได้ได้ได้แล้วไป
ได้จากพันได้พันเดียวหนึ่งตีโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะอยากจะบอกเจเจี๊ยบว่าทีมงานของเฮากะมาเป็นมิตรกับพี่น้องทุกผู้ทุกคน ว่าบ่ได้เป็นบ่เป็นมิตรภาพดอกมิจฉาชีพ ทางกับบ่แค่ได้สั่นแล้วไม่ยังล่ะ แม่ ของดีอำเภอตาลสุม คันได้จอได้จอได้จอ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  คันได้จอ จากข้าเป็นดับเบิ้ลหักไม่ได้อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว เร็ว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  เร็ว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  อัน เสียสีน้ำเงินเมีย อันเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเสียสีน้ำเงินนั่นอีหลาบ่มันเป็นปอบติลูกย้ำ ย้ำอีหลาเดาอีหลา จังไดจังเหตุจังสัน เห็นบ่คนผู้จบผู้งามมันเสียบุคลิกจะแลบลิ้นเวลาเดา เออ อยู่มอไหนอยู่ปอไหนแล้ว อยู่ปอสอง ปอสี่ เออจบมสามแล้วก็มาอยู่น้ำแม่แม่จะได้ซุ้มเท่าๆนี่ออก ใส่ลองลองคันได้จอ ได้จอ ได้จอจอจออย่าแลบลิ้น จอจอเออ ให้พึ่งเสมอไว้ว่าอย่าแลบลิ้นไม่ยังไม่บอก ไม่ยังไม่บอกกูว่าย้ำเต้นอย่าแลบลิ้นมันสิคือปอบ จังไหนจังเหตุจังสัน โอ้ของดีเมืองตามสุม สุดยอดเลยถือว่าเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากๆมากกับผู้ใด มากกับแม่ เออบอกหลายเทียเราย่ำสีกันย่าสีกันในลูกเห็น เออรับรางวัลคนละหนึ่งร้อยบาทเออเอาน้องน้องเสียขาวไปเลยตี อันน้องเสียเหลียงได้ปะ น้องเสียเหลียง ได้เหรอตีเพราะท่านใด ขอบคุณค่ะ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  เอา มันคือบ่เคืองกันล่ะ มีอยู่สี่คนได้ร้อยสี่สิบบาท หารกันแล้วร้อยสี่สิบหารสี่เหลือสองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบหารสองหารสองเหลือคนละสี่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบหาร หารหนึ่งหารหนึ่งเหลือคนละยี่สิบบาท เอาเอาไปแบ่งกันคนละสิบบาท อันนี้เป็นของแม่ อ๋อเมื่อจะมาเถียงแม่ตีแม่จบปริญญา ปริญญาเอก การบัญชี เลขคณิตนี่กูได้ที่สี่บุญ มีแต่แต่เกรดสี่จบกศนเอกภาษาอังกฤษบุญตัว เอาเกี่ยวอย่างกันกับเลขบุญที่ไหน ว่าไปว่ามากกับงงเจ้าของฮอดแท้เราก็อาจารย์ขันได้จอจะคาไปนับมันห่างกับบ่แค่แล้วสันเหลียวให้มาเอาแนวกับแม่ห่างกี่มอย คนจนละมีสิทธิ์ไหม มีงานให้ทำไหม มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะแต่หีหมอยนะคะ ก้าวยา ถือกติเออ เห็นฮะ เอ้าเจ้าสิมักผัวข่อยจึงได้ยาย ข่อยบ่มีผัวมีแต่ลูก เจ้ามักลูกข่อยเจ้าสิมาเป็นลูกไผ่ข่อยติ เจ้าสิมาเป็นลูกไผ่ข่อยเจ้ารวยบ่ แหน่ เจ้าสิมาเป็นลูกไผ่ข่อยเจ้าสิแต่งลูกข่อยเท่าใด ตุกติ๊กน้อย ตุกติ๊กน้อยออกมาบ้างนี่เนี่ยลูกมักบ่มักผู้สาวบ่เนี่ย ผู้สาวอันตาลสุมนี่เป็นแต่สุมหีถิ่มบ่ล่ะ เราผู้ดีอยู่เด้ เอาแม่อะ แม่มาเป็นหยังล่ะบัดที่นี่ โอ้ตุกติ๊กน้อยมาหาแม่ กัดทาถามเขาเบิ้งเด้อเขาสิมักบ่ เมียเล่าผู้ดีจังหยังนี่ตัว เออ ข่อยบ่อยากเว้า เมียแม่พ่อใหญ่ตุกติ๊กหน่อยผู้บักงามหนึ่ง ผู้น้อยๆขาวๆว่ามันอ่ำปัสลาผ้าบ่ทั่วไป ตุกติ๊กหน่อยผู้สาวมักเจ้า อีแม่ก็มักเจ้า อีมเอี้ยก็มักเจ้า เออ แต่ว่าเมียเจ้าผู้ดีผู้ดีเด้ บอจังไหนเอาเจ้ามึงเคยมาบออย่างเมียมึงผู้ดีบอ
เราให้ข่อยห้าร้อย
เออ แล้วสิหอมแก้มเจ้าแม่มให้หาร้อยขอหอมแก้มให้พันหนึ่งสิว่าขอสี่ว่ากูติ ให้เราหอมแก้มนี่เร็ว ไว้ให้เราหอมแก้มโลดแล้วเพิ่นฮักบักหลาตัวลูกเออ โลกเงินมันไหลๆ มาจับดูเออมาจับบักหลาบักหลาให้เพิ่นหอมแก้มนะลูก เออเร็วๆโอ้ยบักฮาเนี่ยจะมันลีลาเนาะ เออหอมแก้มนะหอมแก้มฮึบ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  ฮึบฮึบ แม่ขอแถมแม่กับป้อนเงินเขาตัวน้องแม่สิมาแถมที่ไหน เงินเดือนผู้เฒ่าออกไป แม่ไม่ต้องไปหอมแก้มทุกทีหน่อยแม่มาหอมแก้มดากลากอะไร เออเออเออนั่นเด้ยืมเงินยืมเงินแล้วแล้วหอมหอมหอม โอ้ยทอนหาร้อยพร้อม โอ้ยมาขี่ที่มักมวนตัวเนาะกูเสียบ่เนาะลูกไผ่สิเนาะ แก้มละห้าร้อยเอาเอาแก้มละห้าร้อย แก้มละห้าร้อยเร็วๆเออเออเอออัดคลิปให้กันพร้อมโอ้ย เออเร็วๆได้แต่ว่าอย่ากดข้อเราเดี๋ยวเราโกงลงไปหาเออเบื่อ ไปดิบ้า เบ บ้า ได้ยักบาทละลูก ได้ยักบาทก่อนค้ำมีแม่ บ่ต้องทอนพร้อม ได้พันหาป้า นี่ล่ะก่อนคำเอ้ยเขาบอกว่าขั้นแม่นเลี้ยงสร้างเถ่าขายง่าได้กินขาต่อคำขั้นแม่นเลี้ยงสร้างหน่อยตายซ้ำขาบ่มีมักกับใหญ่แล้วโลดเล่าสิพาไปกินซาบูแต่ถ้าเกิดว่าบักลามักรุ่นเดียวกันสูไปต้มมะม่ากินโลดลา จังสั่นเขาสิบอกว่า บ่อยากลองคบ เบิ่งบอกกับผู้สาวเท่า อยากมีผู้บ่าวรุ่นน้องเป็นคู่ครองใจ ขันน้องบ่ตี ว่าเอ้ยนี่เท่าเกินไป เงินทองเอ้ยมีไอ้ใส่อยากได้อะไรเสีย อย่าเฮ็ด ว่าอยากอายพี่น้องติข่อยอยากอายเลยนี่ ข่อยอยากอายเพิ่นนั่นนี่เจ้ามัน
เอาเงินเอาเงินข่อยมา
เอาเงินข่อยได้ ข่อยเป็นแม่เล่าไหม เออ
มึงขายกูติ
เออ
ใครซื้อบักลาอีกเนี่ยครับ
แม่เราก็ต้องได้หลายกว่า เธอละเนาะเอาสิโอ้ยกูเมื่อยเด้เนาะ จัดให้หนึ่งผลงานเพลงตามคำขออีเถ่าจริงใจค่ะ บ่อยากลองคบเบิ่งบ่กับผู้สาวเท่า ที่อยากมีผู้บ่าวรุ่นน้องเป็นคู่ครองใจ ขันน้องบ่ตี ว่าเอ้ยนี่เท่าเกินไปเงินทองเอ้ยมีให้ใส่อยากได้อันใดสิหามาส่ง มาเป็นเดือคู่เสียโหมาเป็นซ้ำใด อีเท่าจริงใจอยากให้มาลองคบดู อยากพูดจากนี้ ขันใดรุ่นเป็นคู่ สิถอยหรือว่าสิสู้ ขันได้มาอยู่กับเอ้ยอีหลี อยากลองเด้ อยากลองครบร้อยหนึ่ง มันสีดังตก บ่นอใจยามนอกศูนย์พี่ หรือสีดัง ยามได้ยกลอยอีหลี อยากมีโมเมนต์ดีสาวเท่าได้ผัวซ้ำน้องบ่อยากลองเบิ่งแน่บ่กับผู้สาวเท่า รับรองบ่เหงา อีเท่าสิเฝ้าเอาใจ รถบ้านมือถือ สิเป็นเงินซื้อให้ไหมอยากได้หยังสิหามาให้อีเท่าจริงใจขันได้เบ แฟ Thank you so much. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you. Take photo. Take photo. ขอเสียงคนมากวนแน่ ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวหน่อย ขอเสียงคนมาพี่ผัว ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนที่ถึกสี่มาแล้ว บัดอันนี้มันถดอก ตื่นเช้ามาเศร้ามาอย่าได้ยินข่าวว่าคุ้มตาแลเด้อผัวตี บัดสิว่าโอ้อยู่หน้าหาดที่ไม่เป็นสลีหีใหญ่มึงก็ส่องเก่งกับอีเท่าบัดสิว่า กลับมาบ้านเหงาปันหมาอกเหงาปันไก่เป็นห้าบัดสิว่าเด้ ผู้ใดสิมากับผู้ใดก็ตามแต่มื้อนี้ไม่พัสลีมากับลูกชาย โอ้ยไม่ขึ้นมาดอกเสียงกรีดแห้งก็พูด เสียงกรีดจังไหนมาดังก็กันศิลปินเถอะ ข่อยนี่เป็นศิลปินว่าเป็นลูกชายข่อยก่อนไปหนามาหลังค่ะทักทายพี่น้องแบบฉบับหมอลำซิ่งสาวหีใหญ่ไม่พัสลีสวัสดิ์ ซุ่มอยู่ทั้งหนากันแนมหนาเด้อแนมแต่หีข่อยไหล